สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ก็มาต่อกันคลิปวิดีโอที่สองนะคะ จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่คุณครูได้เฉลยแบบฝึกหัดก่อนเรียนมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็ต่อมาก็มาต่อกันด้วยกฎหมายแพ่งแล้วก็พาณิชย์นะคะ ก็มาเจอคุณครูนะคะ ก็คุณ Kru Ladiibell คุณ Kru Ladiibell นะคะ บุษกรอ่อนน้อมเหมือนเดิมนะคะ สอนในรายวิชาสังคมศึกษา นะคะหากนักเรียนสงสัยอะไรในเรื่องของรายวิชาเรียนก็ ทักมาหาใน ไอ จี ของครูได้เอ้ยในเอ่ออินเอ่ออะไรนะ ไลน์ของครูได้นะคะโอเค นักเรียนดูในจอนะคะเขาบอกว่า กฎหมายแพ่งและพาก่อนหน้านี้เรียนเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเองถูกไหมชีวิตประจำวันของเราว่ามีกฎหมายอะไรบ้างนะคะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรกันถามว่ากฎหมายเนี่ยมันเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเขาบอกว่ากฎหมายเนี่ยมันเริ่มมีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนาะถ้าเทียบกับพศก็สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะเป็นต้นมาโดยกฎหมายเนี่ยก็บอกว่ากฎหมายก็เป็นเป็นแม่แบบหลักนั่นแหละตั้งแต่ อะไรคะเริ่มใช้เอาตั้งแต่ประเทศ เยอรมันกับญี่ปุ่นเนาะประเทศฝรั่งเศสสวิสอันนี้ก็คือครูเอาแบบความเป็นมามาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็บวกกับอะไรคะกฎหมายอื่นๆกฎหมายความสัมพันธ์ของบางส่วนของของเรานะคะ ต่อมาแล้วก็บอกว่าแล้วกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มันคืออะไรล่ะนะคะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือว่าด้วยเรื่องเอกชน กับเอกชนเนาะเอกชนก็คือใครล่ะเอกชนก็คือว่าด้วยเรื่องเนี่ยเอกชนกับเอกชน นะคะแต่ถ้าเป็นกฎหมายอาญาเอกชนกับประชาชน นะคะถามว่าระหว่างเอกชนต่อเอกชนตั้งแต่เกิดจนถึงตายกฎหมายแพ่งของไทยบัญญัติไว้ในรูปของประมวลกฎหมาย นะคะรวมกับกฎหมายพาณิชย์นะคะเดี๋ยวมาว่ากัน เนาะว่าด้วยเรื่องสิทธิหน้าที่และก็ความสัมพันธ์ต่อกันนะคะว่าด้วยเรื่องการซื้อการขายก็ด้วยนะคะบริษัทห้างร้าน อันนี้ก็เกี่ยวด้วยกันนะคะ ว่าแล้วก็อีกสิทธิหน้าที่ของเราเนี่ย มีสิทธิและหน้าที่อะไรบ้างนะคะที่เราจะได้รับแล้วก็หน้าที่ของเราที่ต้องทำคืออะไรนะคะเขาบอกว่า กฎหมายพาณิชย์นะคะกฎหมายพาณิชย์หมายความว่ากฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องสิทธิหน้าที่ของตัวบุคคลอันกฎหมายในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าก็ว่าเรื่องของเศรษฐกิจอ่ะเหมือนที่ครูบอกว่าเออเช่นบนเกี่ยวกับข้องกับบริษัทห้างร้านเศรษฐกิจการค้านะคะการวางแผนธุรกิจห้างหุ้นส่วน Tesco Lotus Makro Big C อะไรอย่างเงี้ยก็จะเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะถ้าสมมุติว่าการผิดสัญญาซื้อผิดสัญญาผิดสัญญาการซื้อขายกันอะไรอย่างเงี้ยโทษของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็จะต้องอะไรคะชดใช้ค่าเสียหายทดแทนกันแต่ถ้าเป็นโทษของอาญาก็คืออะไรคะ เป็นก็แล้วแต่การโทษหนักเบามีอยู่ห้าสถานใช่ไหมคะหนักสุดเลยก็คือจะประหารชีวิตรองมาจำคุก ใช่ไหมคะที่เรารู้กันเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องกฎหมายอาญานะคะเดี๋ยวตอนนี้มาดูกฎหมายแพ่งก่อนนะคะบอกว่าว่าด้วยเรื่องสิทธิและหน้าที่ของตัวบุคคลเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจการค้านะคะหรือว่าธุรกิจเหมือนที่ครูบอกนะคะห้างสรรพสินค้าธุรกิจบริษัทของเรานะคะ ห้างหุ้นส่วนการประกอบการเรื่องเกี่ยวกับตั๋วเงินเกี่ยวกับเช็ค นะคะการซื้อการขายการเช่าจำนำจำนองการเช่าการซื้อคอนโดการซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะการ ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกับกฎหมายแพ่งนะคะเขาบอกว่าแต่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาบอกว่าได้แบ่งออกเป็นการแบ่งหมวดหมู่ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยได้ รวมกันเขาเรียกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและก็พาณิชย์นะคะแบ่งออกเป็นหก หกบับนะคะหกบับก็คือหกฉบับนั่นแหละเหมือนที่เรารู้กันว่าเรื่องหลักทั่วไป ว่าเรื่องหนี้สิน ว่าเรื่องสัญญาว่าเรื่องทรัพย์สินของเราอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะคะว่าในเรื่องของครอบครัวการสมรสการหย่าร้าง การรับบุตรบุญธรรม ว่าในเรื่องของมรดกผู้สืบสันดาน นะคะตามนี้เนาะเราก็เราค่อยๆมาดูกันดีกว่าโดยมีผลใช้บังคับครั้งแรกในปีพศสองสี่หกแปดก็ตั้งแต่ในสมัยการที่ห้านั่นแหละจนถึงปัจจุบันนะคะจนถึงปัจจุบัน อ่ะต่อมาเขาบอกว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บุคคลมันคือใครก็คือบุคคลก็คือมีสิทธิในหน้าที่ตั้งแต่ออกมาจากบุคคลธรรมดาแล้วก็บุคคลอะไรคะ เขาบอกว่าแบ่งออกเป็นหนึ่งบุคคลธรรมดาคือมนุษย์ โดยสมบูรณ์เป็นคนธรรมดาที่คบเกิดมาปุ๊บ เกิดตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมก็จากครรภ์มารดาปุ๊บก็กฎหมายคุ้มครองแล้วแต่เขาบอกว่าก็จะมีหลายกรณีอีกบุคคลธรรมดาบอกว่าก็จะมีแบบเฮ้ยถ้าตายตั้งแต่เกิดจนถึงตายแต่ว่าการตายเนี่ยตายโดยธรรมชาติหรือว่าตายด้วยการสาบสูญแต่เขาบอกว่าถ้ากรณีที่ตายด้วยการสาบสูญเนี่ยกรณีห้าปี ถ้าสาบสูญไปแล้วห้าปีโอเคกฎหมายคุ้มครองแค่นี้นะคะต่อมากรณีที่ไม่ปกติสองปีก็คืออยู่ในระหว่างการรบการสงครามง่ายๆก็คือคุณอยู่ในระหว่าง รบสงครามแล้วคุณไปเสียชีวิตในสงครามใครไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะกฎหมายก็คุ้มครองคุณกรณีไม่ปกติสองปีนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ นิติบุคคลล่ะคืออะไรก็คือบุคคลสมมุติขึ้นมาเหมือนที่ครูบอกนะคะบุคคลบุคคลที่เป็นสมมุติขึ้นมาในเรื่องขององค์กรใช่ไหมองค์กรเป็นโรงเรียนอย่างเงี้ยเป็นนิติบุคคลเป็น บริษัทห้างร้านอย่างเงี้ยเป็นนิติบุคคลขึ้นมานะคะถามแล้วก็ต้องต้องมีคนที่รับรองถามว่าเอ่อจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็สิ้นสุดเมื่อเมื่อยกเลิก ยกเลิกอะไรเขาเรียกว่า ยกเลิกการซื้อการขายยกเลิกการสร้างยกยกเลิกสัญญาอะไรอย่างเงี้ย บอกว่านิติบุคคลก็คือสิ่งที่กฎหมายรับรองเป็นสภาพบุคคลสมมุติให้มีสิทธิหน้าที่เหมือนบุคคลธรรมดาแบ่งออกเป็นสองประเภทนิติบุคคลตามกฎหมายหรือว่าเอกชนนั่นเองเนาะเอกชนก็แก่อะไรบ้างเหมือนที่ครูบอกบริษัทห้างหุ้นส่วนสมาคมมูลนิธินะคะนิติบุคคลในเรื่องของกฎหมายมหาชนก็คือกฎหมายบัญญัติไว้เช่นโรงเรียนวัดจังหวัดกระทรวงทบวงกรมพวกนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบอันนี้คร่าวๆให้น้องได้ทำความเข้าใจถามว่าแล้วความสามารถของบุคคลล่ะความสามารถของบุคคลบอกว่าทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันนะคะแต่ว่ากฎหมายก็มีความสามารถใช้สิทธิที่แตกต่างกันออกไปตามหน้าที่ถูกไหมคะตามหน้าที่แบ่งตามสิทธิได้สองทางคือมีสิทธิต่างๆเช่นสิทธิครอบครองในทรัพย์สินสิทธิครอบครองของเราสิทธิในการเรียกร้องความยุติธรรมหากเราถูกละเมิดนะคะการใช้สิทธิต่างๆสามารถใช้กระทำนิติกรรมได้การสมรสได้การรับบุตรบุญธรรมได้นะคะถ้าสมมุติว่าการสมรสนี้รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับเราฝ่ายชายนอกนอกใจเราเราก็สามารถฟ้องร้องเขาได้นะคะจะก็จัดอยู่ในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เหมือนกันการรับบุตรบุญธรรมนะคะก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกันกับกับกฎหมายแพ่งเพราะว่าถ้าบุคคลที่เป็นจะรับบุตรบุญธรรมคุณต้องอายุ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็ต้องห่างกับ ห่างกับบุตรบุญธรรมของคุณเนี่ยสิบห้าปีนะคะกฎหมายบอกว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็ก็ต้องยกย่องอย่างบุตรนะเนาะแล้วก็บุตรก็ต้องอะไรคะบุตรก็ถามว่าแล้วพ่อแม่ตัวจริงของเขาล่ะพ่อแม่ตัวจริงของเขาก็ต้องแบบก็มีสิทธิ์อยู่แล้วในการแบบว่าสิทธิเสรีภาพครอบครองเป็นพ่อแม่เนาะไม่ได้หายไปต่อมาความสามารถของบุคคลกับความแตกต่างในการใช้สิทธิเขาบอกว่าแต่ว่าในทุกวันนี้เธอเธอก็จะเห็นได้ว่าการเลือกเกิดมันก็เลือกเกิดไม่ได้ถูกไหมบุคคลที่ไร้ความสามารถหรือบุคคลที่ถูกจำกัดความสามารถบุคคลที่ไร้ความสามารถก็คือใครไร้ความสามารถก็คือบุคคลที่แบบทุพพลภาพคนวิกลจริตสติฟั่นเฟือนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นอยู่เพราะฉะนั้นบุคคลเนี่ยกฎหมายจัดอยู่ในบุคคลที่ไร้ความสามารถแต่บุคคลที่ถูกจำกัดความสามารถคืออะไรง่ายๆเลยก็คือผู้เยาว์นั่นเองถูกไหมผู้เยาว์ก็คือใครคะผู้เยาว์ก็คือเด็กถูกไหมเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหมคะเออเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วก็เสมือนไร้ความสามารถบุคคลไร้ความสามารถเพราะว่าไปกฎหมายก็จะแบ่งและถามว่าแล้วผู้เยาว์เมื่อกี้อ่ามาดูผู้เยาว์ผู้เยาว์คือผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะผู้เยาว์จะบรรลุนิติภาวะได้ต่อเมื่อกี่ปีคะยี่สิบปีบริบูรณ์เนาะจึงจะทำการซื้อขายเช่าทุกสิ่งอย่างด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมารับรองแต่ถ้าแต่หากว่าผู้เยาว์เนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ได้ในกฎหมายที่ระบุไว้คุณต้องให้ผู้ปกครองหรือว่าบิดามารดาเนี่ยรับรองด้วยนะคะถ้าบิดามารดายังไม่รับรองก็ตรงนี้ก็ยังใช้ในทางกฎหมายไม่ได้นะคะ ต่อมาสองก็บอกว่าสมรสแล้วถูกต้องตามกฎหมายโดยมีเงื่อนไขหมายความว่าผู้เยาว์ชายหญิงจะสมรสกันได้เนี่ย ต้องอายุเท่าไหร่คะสิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะคะหรือว่าศาลอนุญาตให้สมรสได้ในกรณีที่ไม่ครบสิบเจ็ดปีต้องศาลสั่งเท่านั้นนะถ้าคุณไม่ครบสิบเจ็ดปีแต่ถ้าคุณ จะสมรสกันได้ในสิบเจ็ดปีคุณต้องอะไรคะให้ผู้ปกครองมารับรองด้วยนะคะหากคุณหากคุณยังดื้อรั้นที่จะรับที่จะจดทะเบียนสมรสกันแต่ว่าผู้ปกครองไม่อนุญาตแต่ว่าในภายหลังเนี่ย ผู้ปกครองบอกว่าโอเคฉันยอมรับและให้พวกเธอจดทะเบียนสมรสกันเราก็อะไรคะก็โอเคสามารถ ดำเนินการตามคดีไปได้โอเคแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองไม่ไม่ยอมรับสักทีเดียวเลยหลังจากนี้เป็นระยะเวลาผ่านไปเนี่ยก็การจดทะเบียนสมรสตรงนี้ก็ไม่สามารถใช้การตามกฎหมายได้สามารถบอกล้างได้อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาก็คือ คนที่ไร้ความสามารถเหมือนที่ครูบอกคนที่เกิดมาบางทีก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างถูกไหมครบสามสิบสองก็ต้องมีคนที่แบบติดฟั่นเฟือนจิตฟั่นเฟือนบกพร่องทางจิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องให้ศาลสั่งนะถ้าไม่มีศาลไม่สั่งก็คนคนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นคนไร้ความสามารถ นะคะถามว่าจัด กฎหมายจัดอยู่ในเป็นคนที่ไร้ความสามารถถามว่า ใครเป็นผู้ร้องขอถ้าถ้าถ้าคุณจะทำเกี่ยวกับ ดำเนินคดีหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแพ่งก็ต้องเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาผู้สืบสันดานผู้สืบสันดานก็คือใครคะก็คือลูกหลานเหลนของเขาเนาะเป็นผู้ร้องขอ ตามนี้ต่อมา ความหมายของคนเสมือนไร้ความสามารถคนเสมือนไร้ความสามารถหมายความว่าอะไรศาลก็ต้องสั่งเช่นเดียวกันนะคะคนไร้ความสามารถแล้วก็คนเสมือนไร้ความสามารถศาลก็ต้องสั่งนะคะ ร้องขอก็เหมือนกันค่ะโดยสามีภรรยาบิดามารดาปู่ย่าตายายของเขานะคะแล้วก็บุคคลที่มีความบกพร่องบางอย่างไม่สามารถจัดการงานของตนเองได้หรือถ้าได้อาจจะเสียเปรียบหรือประโยชน์เช่นติดสุราเมายาพฤติกรรมที่คุณสุรุ่ยสุร่ายหรือว่ากายพิการสติฟั่นเฟือนไม่สมประกอบบางอย่างนะคะอย่างหนึ่งอย่างใดแต่ถ้าคนไร้ความสามารถเลยเนี่ยบางทีแบบคุณบกพร่องมากกว่าสองอย่างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะบางทีหลายคนก็สงสัยเนาะเฮ้ยแล้วถ้าเป็นคนบ้าสติฟั่นเฟือนแล้วเขาจะแบบ กฎหมายจะคุ้มครองเขาหรือเปล่าอันนี้กฎหมายคุ้มครองนะคะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองมีอะไรบ้างนะคะว่าสมมติเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องต้องมีก็คือเกี่ยวข้องกับบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะเหมือนที่ครูบอกว่า บัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยเราเริ่ม มีบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ย อายุเท่าไหร่ก็คือตั้งแต่เจ็ด เจ็ดปีเนาะเจ็ดปีบริบูรณ์แล้วก็เอ่อ ถึงเจ็ดสิบปีบริบูรณ์เนี่ยเขาบอกว่าต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็การแจ้งเกิดเมื่อเราเกิดเสร็จแล้วปุ๊บต้องแจ้งเกิดภายในกี่วัน นะคะไปแจ้งเกิดที่ไหนก็ให้พ่อแม่ของเราเนี่ยไปแจ้งเกิดที่ เอ่ออำเภอเนาะ เขาบอกว่า เอ่อเกี่ยวกับชื่อของบุคคลชื่อของเราเขาบอกว่าความหมายของชื่อของบุคคลเกี่ยวคือชื่อตัวของเราในบัตรประจำตัวประชาชนของเราต้องมีอะไรก็แน่นอนแหละว่าต้องมีชื่อตัวแล้วก็ชื่อสกุลแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนของเรานะคะเป็นเลขที่อะไรเขาเรียกว่าเหมือนคุณจะเดินทางไปไหนคุณต้องจำเลขนี้ให้ได้อะเวลาคุณจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันจะอยู่ในระบบคุณติดตัวคุณไปตลอดเลย นะคะชื่อตัวแล้วก็ชื่อสกุลเขาบอกว่ากฎหมายแพ่งและกฎหมายอาญาเกี่ยวว่าด้วยเรื่อง เอ่อเกี่ยวข้องกับตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเนาะบุคคลต้องมีชื่อตัวและสกุลแล้วก็ ง่ายๆเลยก็คือต้องมีตัวเลขเหมือนที่ครูบอกว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนใช้ในการเหมือนเป็นทะเบียนทางราชการกำกับไว้นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมา ลักษณะและข้อห้ามเฮ้ยเราจะตั้งชื่อคล้ายกับ พระบรมวงศานุวงศ์ได้ไหมคะครูถามหน่อย ไม่ได้นะคะเพราะว่ากฎหมายระบุไปว่าลักษณะข้อห้ามและและก็การตั้งชื่อตัวเราแล้วก็สกุลเนี่ยต้องอย่าพ้องกับ สถาบันพระมหากษัตริย์หรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์นะคะหาทำได้ไหมโอเคเขาบอกว่าบิดามารดาหรือว่าบุคคลอื่นเป็นผู้ตั้งให้อันนี้ได้เป็นชื่อที่มีความหมายในทางมงคลอันนี้ได้ต้องไม่มีความหมายที่หยาบคายนะคะมันก็มีกฎหมายบอกไว้แล้วก็ต้องไม่พ้องและมุ่งหมายคล้ายกับพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ หรือราชทินนามบรรดาศักดิ์ของพระราชทานอะไรอย่างเงี้ยเช่นคุณจะตั้งชื่อเป็นภูมิพลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ วชิราลงกรณ์อย่างเงี้ยคุณก็ตั้งชื่อไม่ได้เพราะว่ามันเป็นชื่ออะไรคะพ้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โอเคไหมคะประมาณนี้ ต่อมา อะไรอีก เป็นชื่อของประจำวงตระกูลหรือว่าประจำครอบครัวที่ใช้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็แล้วแต่คุณจะ สืบทอดของตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเราก็แล้วแต่ นะคะได้หมด เขาบอกว่าบุคคลชอบด้วยกฎหมายแสดงว่าชอบด้วยกฎหมายหมายความว่าบิดามารดาต้องจดทะเบียนสมรสกันย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ชื่อสกุลของบิดามารดาได้ตามกรณีแล้วแต่เนาะว่าแม่เราอยากจะให้ใช้นามสกุลของพ่อหรือว่าใช้นามสกุลของแม่ก็แล้วแต่อันนี้ก็ย่อมได้ กรณีขอตั้งชื่อสกุลต้องไม่ซ้ำกับชื่อสกุลของบุคคลอื่น ที่จดทะเบียนไว้แล้วเช่น เธอจะเห็นข่าว ไม่รู้ว่าเธอได้เห็นข่าวหรือเปล่านะที่แบบรายการแพ้รับบาปอ่ะเพราะบางทีมีการตั้งชื่อและนามสกุลเนี่ยซ้ำกันแล้วบางทีเวลา เวลาเหมือนเราอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่ได้กระทำความผิดอะไรแต่ว่าเฮ้ยอยู่ๆหมายศาลหรือว่าตำรวจมาจับเราอย่างเงี้ยมันก็มีนะรายการแพ้รับบาปกูเคยเห็นเพราะว่าชื่อและนามสกุลมันตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้อง ต้องต้องนิดนึงอ่ะต้องดูให้ดีนะคะเพราะว่าบางทีการการบางทีอาจจะไม่ได้ผิดพลาดที่เราแต่อาจจะผิดพลาดที่ที่ ขั้นตอนใดก็สักขั้นตอนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะนั้นก็ได้นะคะแต่อย่ามองข้ามว่าการตั้งชื่อและสกุลอาจจะไม่สำคัญนะคะอย่าอย่ามองข้ามนะคะเพราะว่าเออมันก็สำคัญเช่นเดียวกัน เหมือนที่ครูบอกว่าต้องไม่พ้องกับต้องไม่พ้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนาะพระบรมวงศานุวงศ์เหมือนที่ครูบอก นะคะ ถามว่าอะไรเราจะเปลี่ยนชื่อตัวสกุลได้ไหมย่อมได้ค่ะ มีเหตุผลที่ เพื่ออะไรคะแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้เหตุผลก็คือเพื่อไม่การทุจริต ถูกต้องตามหลักการเปลี่ยนชื่อบุคคล เปลี่ยนชื่อตามความเหมาะสมไม่ยาวเกินไปและก็ไม่เป็นภาษาต่างประเทศเนาะผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องให้บิดามารดาให้ความยินยอมถามว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ บุคคลจะบรรลุนิติภาวะได้ต้องอายุเท่าไหร่คะยี่สิบปีบริบูรณ์ถ้าต่ำจากนั้นก็คือถ้าคุณจะไปอยากจะเปลี่ยนชื่อเพื่อโหเฮงของเธอเธอก็ให้พ่อแม่เธอมารับรองนะคะ ต่อมากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบัตรประจำตัวประชาชนอีกแล้วในบัตรประจำตัวประชาชนของเรามีอะไรบ้างย่อมมีสัญชาติค่ะ ย่อมมีสัญชาตินะคะสัญชาติไทยสัญชาติอเมริกันอะไรก็ว่าไปนะคะสัญสัญชาติอะไรอย่างสัญชาติดูไบไหมเออ แสดงภูมิลำเนาที่อยู่ว่าตำบลหมู่บ้านอำเภอของเราที่อยู่ที่ไหนเนาะติดต่อกับหน่วยงานราชการอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สะดวกบัตรประจำตัวประชาชนทำไมต้องมีการเซ็นสำเนาถูกต้องเพราะถ้าสมมุติว่ามีการแอบอ้างใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเราในทางที่ผิดผิดหรือว่าแบบ ทางที่ไม่ดีนะคะก็เราก็ต้องเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเซ็นเอกสารอะไรคุณต้องเซ็นรับน้อง รับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยแล้วก็ แฮชแท็ก กำกับไปด้วยว่าใช้เฉพาะอะไรเท่านั้นนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่เซ็นรับรองเอกสารเลยเนี่ยเขาอาจจะแอบอ้างเราไปใช้ในทางที่แบบไม่ดีก็ได้นะคะ ต่อมาเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะครูอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคะแต่ว่าก็มันมีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็ครูอยากจะให้รวบให้ได้หมดสักทีเดียวนะคะ ถามว่าบุคคลประชาชนทุกคนต้องมีอายุเท่าไหร่ก็เจ็ดปีบริบูรณ์เหมือนที่ครูบอกนะคะแล้วก็ ไม่เกินเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นะคะตามที่พระราชบัญญัติกฎหมายว่าด้วยเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แสดงว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยเพิ่งมาปรับเปลี่ยนใช่ไหมจำได้ไหมเพราะเมื่อก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีการทำบัตรประชาชนคุณต้องมีเท่าไหร่อายุเท่าไหร่สิบห้าปีมสามมาง่ายๆคุณต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแต่ว่าพอพอหลังจากปีห้าสี่เป็นต้นมาเนี่ยเขาบอกว่า คุณต้องเจ็ดปีบริบูรณ์แล้วนะง่ายๆคือปหนึ่งปหนึ่งคุณต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะยื่นต่อเจ้าหน้าที่เนาะหน้าที่ว่าการเขตอำเภอของเรานะคะถ้าคุณไม่ไม่ไปทำบัตรประจำประจำตัวประชาชนล่ะกฎหมายจะจะเอ่อ เราต้องเสียค่าชดใช้เท่าไหร่ค่าเสียหายเท่าไหร่หรือว่าจ่ายค่าอันนี้เท่าไหร่ก็ไม่เกินสองร้อยบาทนะคะถ้าหายหรือว่าชำรุดหรือว่าหมดอายุครบหกปีให้ยื่นขอบัตรทำใหม่นะคะต่อเจ้าพนักงานหน้าที่เนี่ย กี่วันตอบค่ะเก้าสิบวัน ง่ายๆก็คือถ้าของของเธอหายไปเนี่ยภายในสามเดือนเก้าสิบวันเธอต้องเธอต้องไปทำไปทำบัตรใหม่เนาะไปทำบัตรใหม่ ถามว่าแล้วทำบัตรใหม่เนี่ยคุณจะต้องไปเฉพาะเขตหรือว่าอำเภอหรือว่าที่ที่บ้านของคุณอยู่ไหมเช่นตัวเราอยู่เชียงใหม่ แต่บ้านเกิดเราอยู่ที่หนองคายคุณจะต้องเดินทางกลับไปหนองคายไหมคะไม่ค่ะเพราะว่าคุณสามารถที่จะทำได้ทุกอำเภอทั่วทั้งประเทศเนาะแจ้งว่าหายเพราะว่าฐานระบบข้อมูลเนี่ยมันมันมันลิงก์ต่อกันได้หมดนะคะ ต่อมากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเหมือนที่ครูบอก การมั่นใช่ไหมครูได้พูดไปคร่าวๆแล้วการสมรสทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสคือสินส่วนตัวสินสมรสนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวการหย่ามรดกทายาทพินัยกรรมความชอบธรรมหรือโดยพินัยกรรมอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับครอบครัวเราหมดเลยอย่ามองข้ามนะคะอย่ามองข้ามถ้าพวกเราย้อนกลับไปดูหรือว่าแบบดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยปัญหาในเรื่องของการฟ้องหย่า มรดกทายาททรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องราวที่รู้สึกว่า สังคมอ่ะ ต้องให้ความสำคัญเพราะว่าอะไรคะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเราเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของสิทธิที่เราจะได้รับด้วย นะคะทบทวนอีกรอบค่ะ การมั่นค่ะ การมั่นของเราเหมือนที่ครูบอกว่าหญิงชายจะมั่นกันได้คุณต้องอายุเท่าไหร่ปีสิบเจ็ดปีบริบูรณ์นะคะแล้วก็สิบเจ็ดปีเนี่ยเพราะว่าคุณยังไม่บรรลุนิติภาวะพ่อแม่คุณก็ต้องมารับรองสิทธิของคุณด้วยสภาพบุคคลเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดขึ้นตั้งแต่คุณที่คลอดออกมาจากครรภ์มารดาและมีชีวิตรอดจนถึงคุณ คุณมรณภาพไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุไม่ถึงก็ถือว่าเป็นโมฆะสภาพบุคคลไม่มีผลอันใดเกิดขึ้น ของมั่นเหมือนที่ครูบอกว่าเราตกลงจะมั่นกันก็คือฝ่ายชายมอบทรัพย์สินให้กับของฝ่ายหญิงนะคะแล้วก็ทรัพย์สินนั้นจะตกเป็นฝ่ายหญิงทันทีแต่ในกรณีที่ฝ่ายฝ่ายหญิงคุณไปผิดใจไปมีคนอื่นก่อนมีชายอื่นก่อน ฝ่ายชายก็สามารถเอาทรัพย์สินนี้คืนคืนได้นะคะแล้วก็ถ้าฝ่ายชายคุณมีหญิงหญิงอื่นก่อนในระหว่างที่เรามั่นกัน คุณฝ่ายหญิงก็สามารถเอาทรัพย์สินตรงนี้เป็นของตนเองได้ยึดได้นะคะ การการมั่นเนี่ยคุณจะมั่นมั่นได้ต่อให้คุณจัดงานใหญ่โตแต่ว่าก็ไม่ได้มีความหมายอะไรถ้าคุณไม่จดทะเบียนสมรสต่อเจ้าพนักงานหน้าที่ นะคะต่อในทางกลับกันถ้าคุณไม่จัดงานใหญ่โตก็จริงแต่คุณไปจดทะเบียนสมรสที่ว่าการอำเภออย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็ถือว่า จดทะเบียนสมรสกันตามถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต่อมาความยินยอมของบุคคล บิดามารดาผู้ปกครองผู้รับบุตรบุญธรรมการมั่นที่จะปราศจากความยินยอมถือจากถือเป็นโมฆะหมายความว่า อะไรก็แล้วแต่ที่กฎหมายไม่ได้รองรับไว้ก็ถือว่าเป็นโมฆะเป็นโมฆะก็คือใช้การไม่ได้ทางกฎทางกฎหมายไปเลยเพราะว่ากฎหมายบอกแล้วว่าถ้ามั่นกันเนี่ยหญิงชายถ้าจะมั่นกันได้เนี่ยอายุสิบเจ็ดปีใช่ไหม บิดามารดาหรือว่าผู้รับบุตรบุญธรรมคุณต้องได้รับความยินยอมยอมรับ รับรองซะก่อนแต่หากว่าปราศจากความยินยอมตรงนี้พ่อแม่คุณไม่รับก็ถือว่าเป็นโมฆะ นะคะหมายความว่าต่อให้คุณดื้อรั้นกันจะแต่งงานกันจะมั่นกันก็จริงแต่ว่าถ้าพ่อแม่ไม่ได้ปราศจากความยินยอมเนี่ยก็ก็เป็นโมฆะเช่นเดียวกัน นะคะการสมรสเหมือนที่ครูบอกชายหญิงจะสมรสกันได้ ทั้งสองฝ่ายต้องมีอายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์กรณีที่มีเหตุอันสมควรสามารถอนุญาตให้สมรสกันได้ก่อนได้นะคะในกรณีที่หนึ่งฝ่ายหญิงตั้งครรภ์นะคะการสมรสจะชอบด้วยกฎหมายจะต้องมีจดทะเบียนสมรสด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะใบทะเบียนสมรสก็เป็นลักษณะแบบนี้คุณจะได้มาก็ต่อเมื่อเวลาคุณสมรสกันที่ว่าการอำเภอแล้วก็มีพยานสองคนนะคะ ต่อมาเมื่อคุณสมรสกันแล้วปุ๊บแล้วก่อนหน้านี้เรามีสมบัติ รวยมากก่อนที่จะมั่นกันเขาเรียกว่าสินส่วนตัวค่ะแต่หากคุณมั่นกันเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนี้ปุ๊บคุณสร้างคอนโดสร้างอสังหาริมทรัพย์ซื้อที่ดินสามร้อยไร่เขาเรียกว่าสินสมรสโอเคไหมคะเวลาคุณจะหย่าร้างกันเสร็จแล้วปุ๊บ ทรัพย์สินสินสมรสตรงนี้คุณต้องแบ่ง แบ่งกันแล้วแต่ว่าคุณจะมีบุตรหรือเปล่าแล้วแต่ ทายาทระดับที่หนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าผู้สืบสันดาน ผู้สืบสันดานก็คือใคร ผู้สืบสันดานก็คือลูก หลานเหลนโหลนเหมือนที่ครูบอกนะผู้สืบสันดานก่อนเลยนะคะ เหมือนที่ครูบอกว่าสินส่วนตัวก็คือเป็น ได้มาก่อนสมรสเหมือนที่ครูบอกเครื่องใช้ส่วนตัวอสังหาริมทรัพย์มรดกตกทอดจากอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แล้วก็สินสมรสก็คือ คู่สมรสได้มาระหว่างที่เราสมรสกันและเราสร้างทรัพย์สินอะไรล่ะซื้อบ้านไหมซื้อรถไหมซื้อที่ดินไหมมีคอนโดไหมนั่นแหละก็คือเรียกว่าได้มาสินสมรสนะคะมีหลักฐานระบุว่าเป็นสินสมรสผลประโยชน์ได้รับเมื่อสมรสกันแล้วเนาะ เมื่อสมรสแล้วทรัพย์สินนี้ก็จะที่มีอยู่ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นสินสมรสโอเคเนาะไม่ได้เข้าใจยากอะไร นะคะ อ่ะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงจะจบแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวถามว่าสามีภรรยาต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไหมคะจำเป็นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเห็นได้ว่า ไม่ใช่แค่ผู้ชายจะเป็นช้างเท้าหน้าจะเป็นแบบว่าผู้นำแล้วผู้หญิงต้องมานั่ง นั่งทำงานบ้านเนาะชายหญิงทุกคนก็ต้องเท่าเทียมกันแล้วก็หางานทำงานมีเงินเดือนด้วยกันก็มีเกิดความเท่าเทียมต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคุณจะมากดขี่ข่มเหงว่าฉันเป็นผู้ชายทำงานไม่เหมือนสมัยยุคสมัยก่อนไม่ได้แล้วเนาะบิดามารดาต้องเลี้ยงดูบุตรจนบรรลุนิติภาวะเหมือนที่บอกเรายังเด็กอ่ะก็ต้องอยู่ให้พ่อแม่ ดูเลี้ยงดูจนกว่าเราจะพ้นอายุยี่สิบปีอ่ะถูกไหมคะบรรลุนิติภาวะ บิดามารดาต้องให้การศึกษาแก่บุตรถูกต้องค่ะหากหากพ่อแม่ไม่ส่งลูกเรียนก็ต้องอะไรคะจ่ายค่าปรับเนาะเหมือนที่บอกแล้วแต่ถ้าเหมือนรัฐบาลก็บอกว่าคุณต้องเด็กต้องได้รับการศึกษาภาคบังคับใช่ไหมคะเมื่อย่างเข้าปีที่เจ็ดแล้วก็ย่างเข้าปีที่อะไหร ย่างเข้าปีที่สิบหกก็คือปหนึ่งถึงมสามค่ะพ่อแม่ไม่ส่งลูกให้เรียนก็จะจ่ายค่าปรับ เท่าไหร่อ่ะ เออจ่ายค่าปรับก่อนนะคะขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะบุตรที่มีสิทธิ์ใช้นามสกุลจะได้รับมรดกของบิดาเช่นถ้าพ่อแม่สมรสกันเสร็จแล้วปุ๊บลูกเกิดมาปุ๊บใช้นามสกุลของบิดาลูกลูกคนนั้นก็ต้องได้มีสิทธิ์ได้อะไรคะได้มรดกไปค่ะนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งแล้วคนที่ไม่มีลูกล่ะ เออแต่ว่าเขาอยากมีลูกเขาต้องไปรับลูกลูกบุญธรรมของใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะรับบุตรบุญธรรมผู้รับต้องมีอายุมากกว่ายี่สิบห้าปีเหมือนที่ครูบอกแล้วก็ต้องแก่กว่าบุตรบุญธรรมห่างกันอ่ะสิบห้าปีเนาะ เช่นครูสามสิบห้าไปรับบุตรบุญธรรมก็เท่าไหร่สิบห้าปีเนาะเพราะมสามครูสามารถรับได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะการหย่ากันไม่ดีกันแล้วต่อไปหย่าเมื่อหย่าสองคนต้องยินยอมว่า ต้องหย่ากันนะจดทะเบียนหย่าที่ไหนที่ ที่ว่าการอำเภอนั่นแหละนะคะแล้วก็ศาลบอกว่ามีผลต่อก็ต่อเมื่อศาล พิจารณาศาลถึงที่สุดใช่ไหมการหย่ากัน สุดท้ายสุดท้ายของวันนี้นะสุดท้ายของวันนี้นะคะสุดท้ายของชั่วโมงนี้ก็คือในเรื่องของมรดกนะคะมรดกก็คืออะไรล่ะทรัพย์สินทุกชนิดรวมทั้งสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ตายที่ไว้ให้กับ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้กับผู้สืบสันดานแล้วแต่ชนและแต่ลำดับขั้นเนาะอันดับที่หนึ่งก็คือผู้สืบสันดานก่อนก็คือลูกนะคะต่อมาก็คือใครคะพ่อแม่ของเขาต่อมาก็คือ เอ่อญาติพี่น้องเนาะแต่ว่า ปู่ย่าตาไม่ใช่ปู่ย่าตายายอ่ะลำดับที่สองต่อมาก็คือลุงป้าน้าอาลำดับที่สามนะคะมรดกก็คือสิทธิได้ได้รับการรับมรดก เจ้ามรดกตายตายโดยธรรมชาติคือแบบดับขันธ์ปรินิพพานแบบสิ้นอายุขัยไปเองอะไรเงี้ยกับสองถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลที่สาบสูญเหมือนที่ครูบอกก่อนก่อนต้นคลิปก่อนไอ้ก่อนหน้านี้สไลด์ก่อนหน้านี้ว่าสาบสูญด้วยเหตุอะไรล่ะด้วยเหตุพิเศษ ด้วยสงครามไหมหรือว่าหายแบบ ไร้ร่องรอยตามหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยภายในระยะเวลาสองปีจึงจะเกิดมรดกได้ นะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวครูจะแนบใบงานให้กับพวกเรานะคะก็วันนี้ก็ครูได้พูดหลายอย่างนะคะสรุปก็คือพูดในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับมรดกใช่ไหมการส่งสินสมรสบุตรบุญธรรมการหย่าร้างการ อะไรอีก กฎหมายแพ่งเนาะว่าเราเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้ในเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยแล้วก็เดี๋ยวครูจะแปะ แปะใบงานไว้ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคาบหน้าก็มาว่ากันเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็คุณครูขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้เข้ามารับชมตรงนี้ขอบคุณค่ะไว้เจอกัน